สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ การพนันทุกชนิด เป็นหนทางเสื่อมแห่งทรัพย์นะครับไม่ว่าใครก็ตาม ที่หลงมอมเมา มัวเมากับการพนัน สิ่งเสพติดพวกนี้นะครับ ที่หลงเดินทางผิด ไปข้องแวะ กับการพนัน ท่านจงท่องไว้เลย ความหายนะกำลังเยือนท่านนะครับ มันคือหนทางแห่งความวิบัติ เป็นหนทางเสื่อมของทรัพย์นะครับที่หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงหากท่านไปหลงมัวเมากับการพนัน ในเว็บออนไลน์ต่างๆนะครับเว็บพนันออนไลน์ต่างๆเนี่ย ไม่มีทางที่ท่านจะชนะ ได้เลยนะครับ ไม่มีใครที่จะรวยเพราะการพนันมันไม่มีในโลกนี้นะครับ วันนี้ได้เข้าไปเปิดดู เพจของพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์เนาะ โพสต์ลง ไม่ทราบว่า ก็ไม่รู้เนาะว่าพ่อกานต์ชัยโพสต์หมายถึงใครนะครับ ถ้าจะเอาความดีไปแลกและช่วยเหลือกับคนติดการพนัน รับรองคุณจะต้องหมดตัวส่วนผมขอบายและงดการช่วยเหลือทุกกรณีนะครับ พ่อกานต์ชัยโพสต์เตือนสติ ใครบางคน ที่หลงผิด หลงมัวเมากับการพนันนะครับ อาจจะเป็นคนที่รู้จักสนิทชิดเชื้ออาจจะเป็นคนในองค์กร ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรืออาจจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับที่ได้รู้จักมักคุ้นกับพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ หรืออาจจะเตือนสติ ใครบางคน ที่ให้การช่วยเหลือคนที่ติดการพนันนะครับ หายนะต่างๆพวกนี้นะครับ การพนันมันเป็นหนทางเสื่อมแห่งทรัพย์ของเราที่เรา มุมานะทำงาน เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับ กว่าจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์นี่ หยาดเหงื่อแรงกายของเราทั้งนั้นนะครับ หากเราไม่รู้จักไม่มีสติในการรักษาทรัพย์ของเรา ไปหลงมัวเมาติดการพนันออนไลน์ หายนะมาเยือนท่านแน่นอนเลยนะครับ มันมีตัวอย่างให้ดูให้เห็น ในโซเชียลมากมายเลยนะครับคนที่เป็นหลงติดการพนันหมดเนื้อหมดตัวเยอะแยะเลยนะครับ ถ้าหากว่าพ่อกานต์ชัยโพสต์เตือนสติคนในองค์กรหรือว่าบุคคลใกล้ชิด ขอให้ท่านจงมีสตินะครับรับฟัง ไปเจอโพสต์ของพ่อกานต์ชัยก็จงใช้สติ ใช้ความคิดพิจารณาดูดีๆนะครับ กว่าท่านจะได้เงินมา ทำงานเอาแรงกาย เขาแลกกับเงินที่ท่านได้มาทุกบาททุกสตางค์นะครับ หยาดเหงื่อแรงกายของท่านทั้งนั้นกว่าจะได้มา หากท่านรู้จักพอ มีสติในการรักษาทรัพย์มีสติในการใช้จ่ายเงินทองที่ท่านหามาได้นะครับด้วยน้ำพักน้ำแรง ไม่รู้อาจจะมีใครบางคนก็ได้ที่หลงระเริง เพราะว่าในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ มันมีคนหลาย พ่อพันแม่เนาะบางคนก็มีช่อง YouTube นะครับ มีช่อง YouTube ด้วยทำงานด้วย แต่หลงผิด ไปหลงสิ่งมัวเมาพวกนี้นะครับติดการพนัน ทำให้หมุนเงินไม่ทัน นะครับ จึงอาจจะมีการไปขอร้อง หรือขอใคร หรือว่าแม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี ก็ได้ ขอให้เขาช่วยเหลือนะครับ อันนี้เราไม่รู้เนาะ ไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง แต่เราก็พูดเตือนเตือนพูดเตือนสติ ก็เพราะ โพสต์ของพ่อกานต์ชัยนี่เตือนสติอย่างดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี หรือว่าจะเป็นบุคคลในองค์กรที่ กำลังประพฤติปฏิบัติตัว มัวเมาสิ่ง หายนะคือการพนันออนไลน์นี่นะครับมันมีเกลื่อนเลยนะโซเชียลเนี่ยปราบยังไงก็ไม่หมด มันต้องใช้สติของตนเองนะครับ หยุดได้หยุด กว่าเราจะหาเงินมาได้เนี่ย แต่เราไปหลงมัวเมากับ การพนันแบบนี้ หายนะมาเยือนจริงๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน การพนันใดๆก็ตามนะครับไม่สามารถทำให้เรารวยได้ อย่างแท้จริงนะครับ มันจะหลอกให้เราหลงสักพักหนึ่งได้มาสักพักหนึ่งแต่หลังก็เสีย แพ้หมดตัวหมดตูดนะครับ ทางที่ดีที่สุดให้ห่างไกล การพนัน เว็บออนไลน์ต่างๆเนี่ยนะครับอย่าไปหลง เข้าไปเล่นนะครับ ท่านรักษาเงินทองของท่านไว้เถอะ ใช้จ่ายให้พอตัว มีรายได้เท่าไหร่ก็ให้ใช้ให้มันเหลือนะครับ รักตัวเองอย่าไปหลงระเริง มันเก็บอดออมนะครับ ยิ่งงานในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่มีงานให้ทำทุกวันทุกคืน ท่านมีรายได้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ หยาดเหงื่อแรงกายที่ท่านทำมาเนี่ยท่านรักษามันไว้ให้ดี ไม่รู้นะว่าพ่อกานต์ชัยนี่โพสต์เตือนใคร แต่ก็น่าจะมีส่วนคนในองค์กรนี่แหละ ด้วยความหวังดีนะ หากท่านไม่ กลับเนื้อกลับตัวนะครับ รับรอง หายนะมาเยือน ไม่พลาดแน่นอนเลยนะครับ แล้วก็ผู้ที่ให้การช่วยเหลือเนี่ย ท่านจงใช้สตินะครับใช้สติตรึกตรองให้ดีๆท่านทำดีผิดที่ผิดเวลาผิดคนหรือเปล่า หากท่านช่วยเหลือผู้ที่ติดการพนันเท่ากับว่าท่านส่งเสริมให้เขาไปเล่นการพนัน นะครับ ไม่ว่าองค์กรใดๆก็ตามเนาะ มันจะมีทั้งคนคิดดีแล้วก็หลงผิดนะครับ ไปหลงมัวเมาสิ่งที่ทำร้ายตัวเอง มันมีจริงๆครับในสังคมนี้นะครับบางคนก็ไปหลงผิดเสพยาเสพติด หลงการพนัน หลงในสิ่งที่มีควรหลงนะครับขาดสติยับยั้งชั่งใจ ก็หวังว่าสิ่งที่พ่อกานต์ชัยโพสต์นี้ ขออย่าให้เป็นคนในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะครับ ท่านทำงานท่านเหนื่อยล้านะครับทำงานมาแต่ได้ รายได้มาเนี่ย อดหลับอดตะขับหลับตานอนนะครับ กว่าจะได้เงินทองมาเนี่ย ท่านรักษาไว้ให้ดีเถอะ จับจ่ายใช้สอยอย่าให้มันเกินรายได้ที่เราได้มานะครับ รักตัวเองให้มากๆอย่าไปหลงหวังรวยจากการพนัน มันเป็นไปไม่ได้นะครับ